อะไรพรากเศร้ายิ่งนักต้องจากดวงใจ เนื้อต่อไปอยู่ไหนแม่ เขียนมาเท่านี้นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มองหน้าเธอแล้วมันสนุกมีเพลงจะผุดในหัวใจ ชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแม่นี่มันใส่เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างมาเป็นคู่ชุดเล่นกันจนชินจนมีคนอิจฉา มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวๆคนใดเข้ากันมาสบตายแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม พร้อมกันถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไว้หรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาให้เราก็มีหน้าตาเป็นแค่อาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวๆคนใดเข้ากันมาสบตายแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกยกใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยคิดมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
นะอ่ะ speed นะคุณแม่อ่ะทำเวลานิดนึงนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับรักนะครับขอบคุณมากครับ รับรางวัลพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รับรางวัลจากคุณแม่แฟนคลับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ ทุกคน enjoy มากๆขอบคุณครับสนุกมากๆครับสนุกไหมครับ ใครที่อยู่ที่นี่สนุกไหมครับ ถ้าสนุกขอเสียงดังๆสักหนึ่งทีได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณครับด้านบนว่ายังไงหรือว่าเพิ่งมาดูเพิ่งมาดูใช่ไหมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ใจเย็นๆคุณแม่เซสองคนแล้วนะ มีอะไรหรือเปล่าตอนนี้อ๋อโอเค ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน มีของฝากด้วย ขนมนะฮะขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ อันนี้คุณแม่ขอบคุณมากครับมีของฝากมาให้น่ารักมากนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าแฟนคลับ นะฮะยังหวาอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกันครับสวัสดีครับ อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณครับ ว่าไงครับ ถ่ายรูปครับ ได้เลยครับ เซลฟี่ใช่ไหม อันหนึ่งสองสาม สี่สามสองหนึ่ง แชะขอบคุณครับ อย่าพึ่ง ขอบคุณครับจับมือหน่อยได้ครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับ
ได้เลยอ่ะ ออกได้เลยครับแม่ครับ ครับ น้องครับเขาต่อคิวกันอยู่นะ ออกทางขวาได้เลยนะครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขยับไปตรงนี้หน่อยนะ ออกเลยครับเอาซ้ายออกขวาเลยนะครับออกทางขวาเลยนะครับ คนด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
แม่เข้าแถวเปล่า โอเคโอเคแม่อย่าซ้อนนะคะต่อไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงกลับ ไม่เลี้ยงกลับเลี้ยงหนึ่ง
ขวาเลยครับ ครับออกทางขวาเลยครับ ขอบคุณมากครับสองคนเลย สองคนเลย ข้างหลังเริ่มให้ผมหน่อยนะครับข้างกล้องถ่ายรูปไม่ถนัดเลย
เปิดหน้ากล้องกันไว้นะคะเปิดหน้ากล้องกันไว้นะคะ ไม่ยาวค่ะแม่แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวค่ะเขามีพนักงานเข้าแล้ว แม่ต้องเข้าแถวนะคะ เอาให้เขา ได้ทุกคนนะคะแม่ด้านหลังอ่ะ โอเคด้านหลังอย่าอย่าอย่านะคะแม่ ได้ค่ะคุณแม่
เลยเลย ออกทางขวาเลยนะครับ
จ้า ค่ะค่ะแม่ค่ะ เข้าเลยนะคะ
รอตรงนี้
ใครถือ
ด้านหลังเลยนะครับ เรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
นะคะแม่ไม่สวยกันมาเนาะ
ตรงนี้นะนี่เลย
แม่ค่ะด้านหลังน้องเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ด้านหลังนะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ นะคะแม่ค่ะเดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะ จ้าได้ถ่ายค่ะ จ้า
แม่เราตรงนี้ ด้านหลังเลยนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้ววนออกด้านหลัง แล้วออกด้านนู้นด้วยนะครับ เข้าทางนี้ออก แล้วเราสวนเลย ออกทางขวาได้เลยครับออกทางขวาได้เลย
ได้เลยนะคะ
เข้าทางนี้ออกทางขวาได้เลยนะครับ ฝากกระเป๋าไว้ที่น้องข้างๆได้ครับ เดี๋ยวเข้าทางนี้ออก อ๋อใช้เครื่องเดียวกันนะใช้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เครื่องเดียวกัน ส่งโทรศัพท์ได้เลยส่งโทรศัพท์ได้เลย เอาที่น้องคนนู้นนะ คนเดียวกันเลยใช่ไหมครับโทรศัพท์เครื่องเดียวกันนะออกขวาได้เลยครับ เครื่องเครื่องเดียวกันนะ สี่คนเลยครับ สี่คนครับสี่คน
หนูขาหนูขา
พี่สุดแค่พี่สีดำเนาะ
อ่า ต่อเลยค่ะต่อเลยลูก เย็นไปดิ ไม่ให้น้องถ่ายดีแล้ว
ครับเลยครับ โทรศัพท์ทางซ้ายครับ
ป้า
คนหลัง แค่เสื้อสีดำครับ เออเออไปตัดคิวให้หน่อย
ตัดคิวเลย
กล้องมาไหนครับ ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ พี่รอ
ไปเข้าเลยจ้ะ หน้าคุณนะ ไว้นิดนึงนะคะ ไม่รอตรงนี้นะครับเพิ่งเข้านะ เครื่องนี้สองคนครับ ออกด้านขวาเลยครับ แม่เดินอ้อมมานี่แม่เตี้ย แม่เตี้ยเดินอ้อมมาทางนี้ค่ะ